เอาละพี่ซีดเบรกเกตไม่มีพี่บอยเพราะพี่บอยมันไม่ว่างแล้วนะวันนี้เราก็กลับกันมาแล้วสำหรับรายการวิททีวีแล้วก็มาอยู่กันใน Roblox โหมด Heaven Arena ซึ่งเด็กๆหลายคนนี่ก็แบบว่าแหมติดใจเหลือเกินนะเพราะไอ้เกมบีบๆอย่างนี้นี่เราก็ติดใจชอบก็ตอนนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าผมไปซื้อตัวละครไปแล้วนะหลายตัวก็คือไม่ใช่หลายตัวกูซื้อมาทุกตัวเลยที่มันมีในเกมตอนนี้นะก็อยากจะมาลองเล่นหลายๆตัวนะเริ่มจากเจ้ามีฮอกก่อนเลยสำหรับนักดาบชั้นต่ำอย่างแกแล้วแค่มีดเล่มเล็กก็คงจะพอแน่จริงเลือกตัวนักดาบดิไอ้เหี้ย
เอาได้ดิ
แต่ละตัวมึงเลือกตัวอะไรมาไม่รู้
กูชอบมากมา อยากเจอดาบใช่ไหมได้เลย
เอาเรื่องเดียวกันไอ้เหี้ย
เอาก็ดาบไง
โอ้ยเหี้ยแป๊บนึงนะไอ้สัตว์ลอง combo ก่อน นี่เริ่มจากไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยเล่นไม่เป็นมึงอ่ะ
เฮ้ย
โอ
อื้ มนี่
what the fuck มันเล่นยังไง
โอ้ย
เฮ้ย เอออะไรวะ
ไปแกดูดิฮุบชัวปัว
อืม โอ้
ปัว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 
โอ้ โอ้โอ้โอ้
จัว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 
ไปแกกดสีกดสีแกกดสี
จัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมายความว่าอะไรกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บูมันเก๋าเกมอ่ะ
ใจเย็นนะพี่นะ
เอาใช่ไหม
โอ้ย
เฮ้ยอย่าลุมดิแน่จริงเป็นคู่ดิ
อืม
เป็นคู่กันไหมพี่
คู่อะไร คู่เหลียว
คู่อลีไงพี่ ว้าวว้าวว้าว
โอ้
ว้าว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 
มา
เราไปทำอะไรกันบนนั้น
air combo ไอ้น้องอยากรู้สิทำยังไงไม่บอกหรอก แกชื่ออะไร แกชื่ออะไร
ไม่บอก
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มบอกชื่อของแกมา
ไม่บอก
บอกชื่อของแกมาสิไอ้หนุ่ม
โอ้ไม่เกลียดชื่อดิ
จ้า ไม่ไปตายหมด passion วะ
มันไม่เข้าใจ
หมด passion วะ
โอ้กระจอกจริงนักดาบอันดับสองอันดับสองฆ่าตัวตายไปแล้วก็ได้ที่หนึ่ง
โอออปเตมาโคโรชิตาไฟนอลเลยขาไม่ห้าไม่ห้า
โอ้
อุ้ยไปทำสแปมไกลเออ
ย นี่ไงเอ้าเชี่ยละ
อุ้ย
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 เชี่ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยแรงจัง ทำไมโคตรแรงเลยผมผม
ไม่เชี่ยวเรื่องว่ะนี่ไม่ใช่ซุนโกคูหรือเบจิโต้ ไอ้โง่เอ้ย นี่ spam skill
โอ้ป้องกันได้ด้วยโอ้ไปละกู โอ้โอ้โอ้
โอ
พันการแสดง
้
ไอ้เหี้ยพวกมึงรอดไปได้สัตว์
ทำไมมีมงกุฎบนหัวด้วยหมายความว่าอะไร
หมายถึงคิงไงน้อง ราชาผู้อยู่เหนือราชา ไอ้พี่มึงรักมากกันนะอิจิโกะเนี่ย
กูรักอิจิโกะมากมันนักดาบอันดับหนึ่ง
มึงไม่เล่นนักดาบอันดับหนึ่งของจริงเหรอ
ไม่
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรกากเลยใช้มีดสั้นลำโพงมึงไงไอ้เหี้ยศัตรูเก่งขนาดนี้ใช้มีดสั้นด้วย
โอ้ เออ
คอมโบต่อไม่เป็นยังไงเนี่ย
จะไม่มีใครบอก combo กันในนี้ทั้งนั้นแหละ
ปึ๊บ
หลอย
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโคตรขี้ขลาดเลยเวจิโต้บรู เวจิโต้โคตรขี้ขลาดเลย
ไอ้ยี่นี่เบื่อตลอดเลยว่ะ อืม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  เฮ้ยโอ้
โอ้
หยุดนะ
โอ้ล้มคู่ นี่ฟาร์มีโดน
ไม่ต้องคอมโบอะไรทั้งนั้นเลยเล่นดีเผลอเว้ยไอ้เฮียนี่ เป็นเหี้ยอะไรไอ้พีวะ
ไม่รู้
เออ มึงเป็นอะไรเนี่ยอะไรจังเลย
ขึ้นจักรวาลพี่
กินจักรวาล
ขึ้นจักรวาลนะ ไฟนอลคาเมฮาเมฮา
อะไรก็ร้อน
พี่ช่วยวะ
กูสลายเลย
สลายหายไปเลย เสือฟาร์มิง
เฮ้ยอะไร
ไม่ไม่ยอม
ไม่มีศักดิ์ศรี
ไม่ยอมไม่แค่
เฮ้ยหน้ากากหมด
อืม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  จ้า
เออ
เสือฟาร์มิง
โอ้ยเบาเบาร้อน
ไอพี่ลองโดนนี่ดิ
ลองโดนนี่ดิ ป้องกันอันตราย
เฮ้ย
ป้องกันอันตราย
แค่นี้เองเหรอท่าของแกน่ะ หมด passion ยัง
ไปละ
ลองโดนนี่ไหมพี่
กูหมดแล้ว
ไม่มีใครให้มึงลงทั้งนั้นเลยไปเกต
หมดแฟชั่น
อย่าบอกว่าเมื่อกี้ติ
ใช่เมื่อกี้ติไม่โดนหมดแฟชั่นกันหมดเลย
เซ็งว่ะ
หลบ
โอ้
วุ้ยทำไมโจทาโร่แม่งแรงจังวะ
ไอ้
โอ้
โอ้โห
โอ้ยเจ็ตไดเฟโร
สาม เฮ้ย
ยิงอัดเนอร์
เฮ้ย หลบหลบหลบ ว้าว
ไอ้เหี้ยแม่งแกกูใจอันตีโอ้โหหมด passion เลยกูหมด passion เลย ไอ้เหี้ยกูแย่ตีละขัดกูกูหมด passion เลยไอ้เหี้ยกูหมด passion เลยไอ้เหี้ยกูไม่เล่นเลยไอ้เหี้ยตัวนี้ไอ้สัตว์เซ็งพักการแสดง
โอ้โอ้โอ้
ไอ้สัตว์เล่นจากตัวนั้นใช่ไหมเจอเหี้ยไซตามะมาแล้วไอ้สัตว์ ลูกศิษย์อาจารย์พวกเรา พวกเรานี่มันแก๊งสามเจ้าหมดเลยนี่หว่า
จ้า
ไอ้เหี้ยแก๊งสามชาไอ้สัตว์ไอ้เบเกตมึงสู้ใครในนี้ไม่ได้เลยเว้ยเหี้ยยิ่งกาโร่ร่างใหม่นะมาไอ้เปรตเอ้ยมึงเจอไซตามะกูแน่มัดปกติติดต่อกัน
สุนัขเฝ้าบ้านสไตล์
พลิก พลิกตารางที่ร้ายแรง
ตลอด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูขอดูท่ากูก่อนไอ้เหี้ยที่ชอบขัดท่ากูพวกเหี้ยดิฮอปฮอปฝั่งที่ร้ายแรงโอ้ยสควอต
โอ้ย โคตรรวดเร็วโอ้ยมองไม่เห็นมองไม่ทัน
มองไม่ทันมองไม่ทัน โอ้ยเร็วมากเร็วมาก
โอ้ย
ไอ้ตานี่ไม่โกงเลยเหี้ยโคตรเก่งเลยว่ะ
ไอ้เชี่ยท่าโป๊มึงโคตรเยอะเลยอ่ะกูไม่ได้เข้าเลยอ่ะไอ้เหี้ย
พลิกแผ่นดิน
อืมอืมอืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แหลกแหลก
<laughs>
กันไกล
ใส่เป้าไหวไอ้สัตว์ไอ้ไข่ต่อไปหนึ่งบาทห้าสิบ
โดนโดน
มองไม่ทันเลยดิกูแยกล่างไอพี่ไอ้เหี้ยถ้าไม่ตายกูยอมหมัดร้ายอะไรมันต้องร้ายมากๆ
อ่ะกูตรงๆนี้
โอ้ ฝ่ามือเทวะ
เฮ้ยมันอะไรอ่ะโอ้
มัน มันจริงจัง
โอ้
เว้ยแม่เกตแม่เกตไม่โดนตายเฮ้ยเชี่ยนี่ที่เบอร์
จังหวะนี้
ที่เบอร์กูไอ้ห่านี่
แรงอยู่แรงอยู่เจ็บอยู่เฮ้ย
ผมโดนหมัดเทวะตาย
โอ้โอ้หลบได้
ป้องกัน
ไม่เกตไม่เกตให้พี่ฆ่ามันไม่เกต
กระดาษ
เอาเลยพี่
ในกระดาษนั่นเอง
โอ้
เฮ้ย
โอ้ ลอยไปเลย
เทีย
นิ่งกัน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 
ก่อนเรามาประลองกันดีกว่า
ได้เลยกูจะใช้ทุกอย่างที่กูมีเลย โกรธมาก
ไม่เห็นน่ากลัวเลยร่างมึงอะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ไม่โดนนะ ไม่โดน
มันของกูได้หมดไปพร้อมกับแพทเจ้าของกูเลย
ไอ้ผมยังยาวอยู่เลย
กูกดพร้อมฆ่าตัวตายเลยเมื่อกี้ เห็นว่ามันไม่เอากูไปเลย นี่
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
โห
เฮ้ย
ลิฟต์หมัดดาวเหนือ ไม่ตาย
หมด passion ไหม
ไปทำไม
อืม
เฮ้ยขอไปก่อนตัวเองก่อน
ไม่ให้ไปกูไม่ให้มึงไป
ไป
ไม่ไปเว้ยจะต้องไปด้วยพวกกู ก่อน
กระดาษ
ฉันขอใช้สิ่งนี้กับนาย
ได้เลย
ตึงหัวใจก่อน
ไอ้พวกที่นี่
หมด passion และตัวไม่เก่ง โอ้ยก่อน
อุ้ยหำ
โอ้ย โอ้ยเงียน
โดดเลย
เงียนเลยก่อนเงียนบัญชีกรรมโอ้ยก่อน
อืมอืม
โอ้ย
อืม
อย่างนั้นละก่อน
เชี่ย
เชนเจลโจก่อน
ว้าย
คัดคัดคัด
กัดกัดกัดสิบแปดบวกกัดกัดกัดไอซ์เคโนยูเมโว คาคิอาซึเม ตากาชิโมโนซากาเชเนยู
จะลองตัวบอก
จะมาทั้งเพลง
ปืนพกยังยืด ไอ้ยืดเหี้ย ไอ้ทำไมมันกากจังอะดีไซน์มันบั๊กวะเนี่ย
ขึ้นไปเลยน้อง ตัดคมคม
เชี่ย กูรอวันที่ลูฟี่
มีเสียงร้องด้วย
ไอ้ กูยังพูดไม่จบ ไอ้กูยังพูดไม่จบเลยไอ้เหี้ย
ตามเข้าไป
โอ้ย
โอ้ยโอ้เทพเทพ
เฮ้ยอาร์มแคนนอน
ปีนแม็กนัส
ไอ้อะกู
เป็นเอ็กซ์วันเดอร์เมื่อกี้ไปคู่กันเลย
บอกมึงไอ้เหี้ยรอใจกับกูสินะ
ใน
ฝุ่นไปเลย
ในสุดความฝันสำเร็จแล้วอยากใช้มานาน
โอ้โหเหี้ยแม่ เดินชมหมี
เชี่ยกูมืออ่อนเลย
โอเคพี่เต้นเด็กก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการ opz tv แล้วก็เกมเอ่อเกมอะไรนะเกม Roblox โหมด Heaven Arena ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับวันนี้ก็มาเล่นกันแบบว่าช่ำๆกันไปเลยนะเล่นกันหลายๆตัวไปเลยก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นก็สามารถมาเล่นกันได้นะใน Roblox โหมด Heaven Arena แนะนำว่าเอาเพื่อนมาด้วยจะสนุกเป็นพิเศษเลยนะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
ไป